สามความลับของคนมีเสน่ห์จนความรักวิ่งไล่ตามนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเทคนิคเรื่องของความรักค่ะ หลังจากที่อาจารย์เปิ้ลได้ยินหนุ่มๆสาวๆเนี่ยท้อแท้เรื่องความรัก เสียงบ่นของคุณผู้ชายส่วนใหญ่จะบ่นมาเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงเนี่ยแพ้เงินนะคะ เสียงส่วนใหญ่ของคุณผู้หญิงก็คือผู้ชายเห็นแก่ตัวเจ้าชู้นะคะ เอาเป็นว่าเราไม่เอาคนที่ไม่ทำให้เรามีความสุขเข้ามาในชีวิตเนาะ แล้วเราก็จะไม่เก็บคนพวกนี้ไว้เป็นมลภาวะทางพิษทางใจ การที่คุณยังมีพวกเขาอยู่แปลว่าคุณเลือกที่จะให้เขาอยู่ ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้คุณก็ต้องเปลี่ยนคนค่ะ และนี่คือวิธีการคิดของคนที่มีเสน่ห์นะคะ ว่าเขาจะไม่จับจดอยู่กับนิสัยของคนนะคะ แล้วถ้าเขาโดนอะไรมาแล้วเขาก็แค่เรียนรู้ค่ะ ก็แค่ปล่อยผ่านเท่านั้นเอง แล้วเขาก็เรียนรู้ที่จะเพิ่มสิ่งใหม่ในการออกสู่ตลาดใหม่ทันทีค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คนมีเสน่ห์นั้นต้องมีความรู้สึกนี้ค่ะ มีความรู้สึกเปล่งประกายค่ะ ไม่ว่าคุณจะสีผิวแบบไหน ฐานะการเงินอะไร ทำงานอะไร หรือว่าคุณจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน ความรู้สึกเปล่งประกายในความมีเสน่ห์ของคุณจะต้องระเบิดออกมาจากข้างในคุณเอง บางคนขาดความมั่นใจตัวเอง ฉันไม่สวย ฉันไม่เก่ง ฉันก็แค่คนธรรมดาคนนึงอะไรเงี้ย ก็เลยไม่เปล่งประกาย ก็เลยไม่มีเสน่ห์ ทั้งๆที่จริงๆคุณเคยสังเกตเห็นไหมว่าผู้หญิงแบบขอโทษนะคะ อาจจะเรียกว่าแบบไม่ได้สวยนักเนี่ย แต่กลับได้ผู้ชายที่หล่อระดับพระเอกอะไรแบบเนี้ยเอ๊ะ มันทำบุญมาด้วยอะไรคะ ทำบุญมาด้วยความรู้สึกเปล่งประกายค่ะว่า เธอดูฉันสิ ฉันเปล่งประกายแค่ไหน ฉันน่ารักแค่ไหน ฉันน่าหลงใหลแค่ไหน ตรงเนี้ยมันคือจิตวิญญาณของ inner ของคนมีเสน่ห์นะคะ คนมีเสน่ห์ต้องเชื่อก่อนค่ะว่าตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์นะ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าตัวเองมีเสน่ห์เนี่ย คุณก็จะไม่มีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจ และเสน่ห์มันดีมากตรงที่ว่ามันสามารถดึงดูดทั้งเพศตรงข้าม เพศเดียวกัน และดึงดูดโอกาสทางการงาน การเงินชิ้นใหญ่เข้ามาในชีวิต คุณจึงเป็นคนที่ popular มากในที่ทำงาน คุณจึงเป็นคนที่ popular มากในครอบครัวเพราะอะไรคะ เพราะรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเนี่ย รู้สึกมีพลังน่ะ ไม่ ไม่มีใครอยากเดินกับคนหน้าดำคล้ำเครียด ไม่มีใครอยากเดินกับคนที่เขาเดินด้วยแล้วเขาไม่รู้สึกภูมิใจอะประมาณว่า เอ๊ะ ฉันเดินกับสิ่งวัตถุสีดำตัวหนึ่งที่แบบมีแต่พลังความเครียด แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจตัวเองตลอดเวลา รู้สึกต้องคอยดูดกลืนพลังเราอะคุณเข้าใจ inner นี่ไหม เคยไหมคะที่เดินกับใครแล้วไม่ขับผิวอะเดินไปแล้วหม่นหมองเศร้าดูต่ำตมอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกันค่ะ ข้อหนึ่งคุณต้องเป็นคนที่เปล่งประกายก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยดึงดูดความรักที่ใช่หรือว่าให้ความรักวิ่งไล่ตามนะคะ สอง คุณเป็นคนที่หนักแน่นไหม เช่นคุณมีอาการแพนิค คุณมีอาการไม่มั่นใจตัวเอง คุณมีอาการที่หวั่นไหวประหวั่นพรั่นพรึงหรือเปล่า คุณต้องเป็นคนที่มีความหนักแน่นในชีวิต เป็นคนที่มีความหนักแน่นในรัก คุณต้องมีความหนักแน่นในตัวเองว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป คุณจะต้องอยู่ได้ และนี่คือเสน่ห์ทำให้ความรักวิ่งไล่ตามเลย คุณจะไม่เป็นเหยื่อของการถูกปั่นหัว สังเกตไหม ถ้าใครบางคนอ่านเราออกว่าเราเนี่ย เอ้ย สะออนเขารักเขาเนี่ย เขาจะปั่นหัวเรา เขาจะรู้ว่าฉันทำยังไงกับเธอก็ได้อะ เธอก็ยังอยู่เพราะเธอรักฉัน ตรงเนี้ยเขาหนักแน่นค่ะ คนที่อยู่ในชีวิตเขาจะต้องถูกคัดแล้ว ความหนักแน่นที่ว่าคือเป็นคนที่ชัดเจน ชัดเจนว่าฉันต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น หนักแน่นในความดี หนักแน่นในความสวย หนักแน่นในความหล่อ หนักแน่นในศักยภาพที่ตัวเองมี โอ้คนแบบเนี้ยใครๆก็อยากได้ที่พึ่ง บางทีถึงแม้ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องมีความหนักแน่นข้างใน เพราะว่าเขาก็มองว่าอนาคตเนี่ยคนที่จะเป็นคู่ชีวิตเขาเนี่ยปรึกษาหารือนอนคุยกันเนี่ยใช่คนนี้ไหมไม่ใช่หล่อและโลเลอ่อนไหวอ่อนโยน มีแต่เขาเรียกว่าอะไรนะอ่อนโยนไม่เป็นไรนะแบบว่าอ่อนแอแล้วก็แบบมีปัญหาตลอดเวลาเป็นหล่อๆแหละๆเงี้ยบางทีก็ไม่ดึงดูดค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย ข้อสองวันนี้คุณมีความหนักแน่นทางอารมณ์หรือยังคุณมีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตหรือยังแล้วคุณมีความหนักแน่นในวิสัยทัศน์ของคุณหรือยังว่าคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะสุดท้ายข้อสามค่ะ คนที่มีเสน่ห์จนความรักวิ่งไล่ตามเป็นคนที่มีพลังงานบวกล้นเป็นคนที่มีความคิดด้านบวกล้นเลยค่ะแล้วก็ไม่ชอบมโนเสริมแต่งไปผู้หญิงหลายๆคนเลยนะมีปัญหาเดียวกันเลยคือเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็เป็นคนที่แบบจินตนาการในด้านลบไปเยอะมากจนในที่สุดก็ถูกเทอะนะท่านถามแล้วก็มาถามว่าโอ้ฉันถูกทิ้งคนนั้นเขาไม่ซื่อสัตย์กับฉันมันไม่ได้เกี่ยวกับซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์เขาไม่สามารถอยู่ได้กับคนคิดลบค่ะแค่นั้นเองนะเปล่งประกายค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคนไหนที่เป็นคนที่คิดบวกกับความรักคิดบวกกับโลกใบนี้เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กลายเป็นสถานการณ์ที่ดีได้เขาจะอยากพกคุณไปทุกที่เลยคุณเหมือนยันน่ะยันแห่งความโชคดีเอาไปด้วยเขาเรียกว่าทางโล่งโปร่งสบายไฟเขียวผ่านงานมีกำลังใจอยู่ด้วยแล้วหัวเราะตลอดเวลาแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณเองนะคะลองเอาจิตวิทยารักตรงนี้ไปปรับดูสิคะว่าเราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จนความรักวิ่งไล่ตามไหมนะคะแท็กเพื่อนค่ะแล้วก็แชร์ออกไปเพื่อเป็นการ confirm ว่าคุณได้รับเอาสามพฤติกรรมนี้ไปปรับให้มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะและใครที่ชอบจิตวิทยาความรักแบบนี้นะคะก็กดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาค่ะคุณทุกคนทำได้นะคะคุณบอกว่าฉันเป็นตัวของฉันเองถ้าคุณชอบแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณต้องการความรักจริงๆอ่ะคุณจะต้องหยุดคร่ำครวญถึงอดีตแล้วอยู่กับปัจจุบันเพราะเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับความรักที่ใช่รักแท้มีอยู่จริงคนที่ใช่รออยู่ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ